กำลังใจเท่านั้นที่ จะทำให้ มีความ มุ่งมั่นที่จะต้องทำ ทำความดีนะ ทำความดีไม่ได้ทำอย่างอื่น ความดีในที่นี้เราก็คงจะหมายความดีแบบ สมณะ ที่มีความศรัทธาสมณะที่มองเห็น ทำความดีแบบภิกษุเขาทำ ทำแบบทำความดีแบบบรรพชิตที่เขามี เพื่อ หลีกออกจากหมู่คณะ ละการคลุกคลีในหมู่คณะ เพื่อมา นั่งสงบสำรวม อยู่ในสถานที่ไม่วุ่นวายด้วยผู้คน ถือว่าตรงที่ที่ไม่มีความวุ่นวายไม่มีความขัดข้อง ในระบบของนิเวศหรือสิ่งแวดล้อม ให้ภาวะสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอันเป็นสิ่งแวดล้อมอันเป็นปัจจัยสำคัญ รอบๆตัวเราเนี่ย พร้อมที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ แก่สมณวิสัย พร้อมที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กับ ศีลสมาธิปัญญาที่มีอยู่ ที่มีอยู่แล้วโดยปกติ กับสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ศีลมีอยู่แล้วแต่ใจของเรายังเข้าไม่ถึง ศีลมีอยู่แล้วในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีอยู่แล้วประจำสภาวะแห่ง ธรรมชาติ แห่งสภาวะธรรมดวงธรรมทั้งหลายศีลมีอยู่แล้วในโลก คือเป็นดวงธรรมที่มีอยู่อย่างปกติเป็นเช่นนั้นอยู่ในโลก แต่เรายังค้นไม่พบไม่ได้สัมผัสรู้เห็น เพราะจิตเราไปกับเรื่องอื่นมาก จิตเราไปกับเรื่องกามาราคะกามโรกี โรกิยะ ปฏิพัทธ์ รักใคร่ในรูปรสกลิ่นเสียง ในโลกธรรมแปดกันซะมากจิตเลยไม่สามารถที่จะเข้าถึงศีลได้ศีลคือ ความสะอาดสภาวะที่ปกติและสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีมลทินอันเป็นอกุศลมาแปดเปื้อน แต่โดยโดยหลักบัญญัติของปรัชญานักปราชญ์ผู้กล่าวไว้ว่าศีลควรจะทำให้จิตบริสุทธิ์นั้นน่ะ ถึงความบริสุทธิ์ได้ ต้องงดการฆ่า งดการเบียดเบียนซะ เพราะว่าการฆ่าการเบียดเบียนทำให้จิตใจเร่าร้อน แล้วก็ ขุ่นข้องหมองใจไปด้วยมลทินอันเป็นอกุศล ก็คือความ โหดร้ายความเห็นแก่ตัวความเร่าร้อนความกระวนกระวายอันจะตามมาด้วยผล ของความโกรธเกลียด อาฆาตพยาบาทนี่คือความร้อนที่เผารนจิตใจ จิตใจของปุถุชนยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่จะให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปก็คือ ต้องทำตามนี้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนหรือตามผู้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์สอนไว้ว่าให้งด งดเลยงดได้งดเลยเรื่องการทุบตีการเข่นฆ่า การประหัตประหารการ กิริยาพฤติกรรมแห่งความดุร้าย เหี้ยมโหดโวกเวกโวยวายเนี่ยครับในการที่ชอบพล่าชอบฆ่าชอบ ทำร้ายทำลายอะไรต่างๆเท่าโดยโดยนิสัยที่เป็นอกุศลเนี่ยทิ้งไปละไป ทำได้ทำละได้ละ อันนี้เรียกว่าปาณาติปาตาเวรมณีคือเว้นการ เว้นจากปาณาติบาตคือเว้นจากการทำร้าย เว้นจากการเบียดเบียน ทางกายวาจาใจ ก็เพื่ออะไรก็เพื่อต้องการให้จิตมันสะอาดบริสุทธิ์ เข้าอยู่กับสภาวะศีลเหมือนกับนักปราชญ์โบราณบัณฑิตทั้งหลายท่านสอนให้ บุคคลที่บำเพ็ญภาวนา สัมมาอรหังก็ดีหรือสัมหรือ หรือพุทโธธัมโมสังโฆก็ดีหรือ พุทโธพุทโธก็ดีหรือจะเป็นการกำหนดอานาปานสติก็ดี ก็หวังจะเป็นอุบายให้จิตมันออกจาก จาก อารมณ์ หรือความรู้สึกอันเป็นอกุศล ให้มาอยู่ กำหนดรู้อยู่ให้มาอยู่ให้เห็นอยู่ให้มีนุสติธรรม อยู่กับสิ่งที่ดีๆอันเป็นธรรมเป็นธรรม เท่านั้นเองจึงเป็นอุบายว่า หยุดฆ่าเพื่อความจิตเพื่อจิตใจเพื่อจะได้สะอาดบริสุทธิ์หยุด เห็นแก่ตัวด้วยการยักยอกขโมย แก่งแย่งชิง กันโชค หรือว่าการเยื้อแย่งอะไรต่างๆหรือการที่จะกอบโกยเอา มาใช้มากินเพราะความเห็นแก่ตัวนี่คือเป็นอกุศลมูล ที่ทำให้จิตต้องเศร้าหมอง ที่จิตเศร้าหมองเพราะสิ่งเหล่านี้มันเข้ามานั่นเอง เข้ามาจิตใจถ้าจิตใจบริสุทธิ์ ก็ต้องชำระด้วย ด้วยธรรมเหล่านี้อันเรียกว่าศีลบัญญัติศีลศีลบัญญัติ บัญญัติบัญญัติเหล่านี้มันจะทำบุคคลใดปฏิบัติตามหรือมีศรัทธาก็จะทำให้ดวงจิตนั้นน้อมเข้าไปสู่ภาวะอันบริสุทธิ์ เมื่อไม่มีการลักขโมยยักยอกหรือแก่งแย่งอะไรจิตมันก็จะเริ่มดีเริ่มดีแล้วก็จิตจะบริสุทธิ์ การละเว้นการประพฤติผิด ทางด้านกามราคะกามเมถุนกาม อระกามโรกีต่างๆให้เว้นสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่เว้นจิตก็ไม่บริสุทธิ์สักทีก็ขุ่นข้องหมองใจ จิตก็ไม่สงบสักทีก็เลยไม่มีจิตก็เลยไม่เป็นจิตตวิเวก นะ กายวิเวกก็จะไม่มีจิตวิเวกก็ไม่มีไม่ต้องถ้ากายวิเวกจิตวิเวกไม่มีก็ไม่ต้องพูดถึงอุปธิวิเวก จิตวิเวกคือจิตที่มันมันมันสงบแล้ว สงบแล้วจากการฆ่าสงบแล้วจากการเบียดเบียนสงบแล้วจากความโกรธเกลียด พยาบาทอาฆาตพยาบาทแต่มันสงบแล้ว ถึงก็เลยจิตวิเวก แต่ไปอยู่แบบนี้ก็คือไปอยู่ป่าอยู่เขานั่นก็ถือว่าอาศัย กายวิเวก เพื่อจะบำเพ็ญภาวนา ด้วยกุศโลบายต่างๆด้วยอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่ ก็หวังจะให้จิตนั้นเข้าสู่ จิตตวิเวกคือจิตที่เป็นศีล โดยปริยาย จิตที่วิเวกคือเป็นศีลที่บริสุทธิ์แล้วจิตที่จิตที่วิเวกเป็นศีล ความวิเวกในความเป็นวิเวกก็คือมีศีลอยู่ภายในนั่นแหละ ถ้าจิตบุคคลใดเป็นจิตวิเวกแล้วก็คือเรื่องศีลก็ ก็ไม่จำเป็นจะต้องสมาทานไม่จำเป็นจะต้องไปประกาศว่า ปาณาติปาตาอทินนากาเมมุสา สุราไม่ต้องไปประกาศถ้าจิตเรามันเข้าสู่ความบริสุทธิ์โดยปริยายด้วยเอกเทศ จิตมันเป็นวิเวกแล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรอีกมากมาย แต่จิตมันมันไม่ไปสีภาษามันไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยต้องมาสมาทานบัญญัติศีลกันก่อนศีลที่ถูกบัญญัติให้เป็น เป็นเป็น เรียกว่าพฤตินัยเป็นกิริยาเป็นรูปลักษณะ เป็นนิมิตหมาย กำหนดบัญญัติเป็นกฎเป็นระเบียบเป็นรูปลักษณะ หรือเป็นภาษาบัญญัติให้รู้ว่า อยากจะให้จิตบริสุทธิ์ต้องทำแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเว้นเลิกเว้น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 อะไรเว้นอะไรเขาก็บอกเว้นฆ่าเว้น การยักยอกขโมยเว้นจากการประพฤติผิดในกามต่างๆเว้นถ้าไม่เว้นจิตมันก็ไม่เศร้าหมองไอ้จิตมันก็เศร้าหมองจิตไม่ไม่ไม่ผ่องใสจิตก็เศร้าหมองอยู่นั่นแหละมันเลยเป็นจิตวิเวกไม่ได้ จิตมันขุ่นข้องหมองใจนำมาซึ่งความวุ่นวาย สับสน ติดขัดขัดข้อง ติดขัดขัดข้องเพราะจิตมันไม่มีจิตวิเวกครับเพราะว่าไม่ ไม่ไม่ไม่เริ่มต้นจากกายวิเวก เมื่อกายวิเวกจิตที่อ่อนแอจิตที่ ขาดสติสมาธิมันก็ไม่สามารถที่กำกำหนดรู้การศึกษาเรียนรู้การวิเวกได้ มันเริ่มต้นจะขอให้กายพร้อม ให้มีกายวิเวกก่อน ให้จิตวิเวกตามมาแล้วก็จะเกิดผลทางด้านธรรมะเรียกว่าอุปธิวิเวก แต่เราก็ต้องไปอาศัยสิ่งต่างๆอันเป็นสิ่งแวดล้อมอันเป็นเหตุปัจจัย ที่จะสงเคราะห์พรหมจรรย์ที่จะสงเคราะห์ภิกษุสมณะบรรพชิตเนี่ยให้ ให้ได้นะให้ถึงให้รู้ให้เห็น ธรรมอันเป็นธรรมวิเวกโดยแท้ ก็คือความสงบลงได้ จากความครุ่นคิดความสับสนวุ่นวาย ความ จิตเป็นอกุศลต่างๆสงบระงับลงได้ก็เรียกว่าเป็นจิตวิเวก จะเกิดธรรมวิเวกตามมาโดยลำดับ วิเวกสามนี่ก็มี กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก ก็สำคัญเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นสภาวะสำคัญเป็นสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่พระภิกษุควรจะ เข้าไปเรียนรู้เข้าไปมีเข้าไปศึกษาเข้าไปค้นคว้า เข้าไปอยู่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง นะมันก็จะนำมาซึ่งกายวิเวก ทีนี้เมื่อกายวิเวก มันก็มีผลสะท้อนออกมาให้ผู้ที่ได้รู้เห็นเกิดความรู้สึกว่าศรัทธา เลื่อมใส เมื่อบุคคลทั้งหลายมีความศรัทธาความเลื่อมใสทั้งด้านกายวิเวกก็คือดูแล้วก็ดีนะไม่วุ่นวายดีมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วสบายใจ มีความอิ่มใจแทนมีทั้งที่เองยังไม่ได้เคยยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลยเป็นแต่เพียงเห็นคนอื่นเขา ประกอบกายวิเวกอยู่ ประพฤติกายวิเวกอยู่ เห็นแล้วก็ยังมีความอิ่มใจปีติ มีความยินดีพอใจในในกายวิเวกเออก็ต้องคิดว่าเอออย่างนี้ดีแบบนี้ดีเหมาะสมแล้วก็เหมาะสมกับความเป็นสมณะสารูปเหมาะสมในความเป็นสมณะวิสัยกายวิเวกเนี่ย ภิกษุควรมีกายวิเวกภิกษุควรมีจิตวิเวก ภิกษุมีควรได้รับผลจากกายวิเวกจิตวิเวกเป็นอุปธิวิเวก เพราะฉะนั้นเรามาศึกษาดูประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วส่วนมากจะเป็นนักบวช ถึงแม้ว่าไม่ใช่นักบวชแบบภิกษุสมณะพระพุทธเจ้าไม่ได้ฤาษีชีไพรนักพรต นักแสวงบุญทั้งต่างในยุคสมัยนั้นในในตำนานในตำราเนี่ยในตำนานตามประวัติต่างๆล้วนแล้วก็แสวงไปในกายวิเวกคือ สถานที่เป็นป่าเป็นภูเขาเป็นถ้ำ เป็นเรือนร้าง แม้แต่ฤาษีชีไพรนักพรตบำเพ็ญ บำเพ็ญพรตต่างๆเขาก็ยังแสวงหาที่กายวิเวกเหมือนกันอันเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ให้เกิดความคลุกคลีไม่ให้ไม่ให้เป็นไปเพื่อความคลุกคลีนั่นเอง